อากาศยามเช้าที่ลำน้ำสวยตอนอ่างประปาผิวดินบ้านดอนแดงหมู่สิบ ตำบลนาผู้ อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ตอนเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ พาท่านมาดูบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ วันเสาร์ด้วย อากาศยามเช้าๆกำลังพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ทางด้านทิศตะวันออก พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับ ลำไหลลำไหล นี่คือลำน้ำสวยยามเช้าๆ ผักตบชวาก็แน่นเอียะเลยตรงมุมนี้ แน่นเอียะเลย น้ำก็ไหล ไหลเรื่อยๆ ไหลเรื่อยๆ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ดูดูดู กำลังทอแสงขึ้นมาแล้ว กำลังขึ้นมาแล้ว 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 แต่ยังไม่ขึ้น <laughs> กำลัง กำลังขึ้นมาแต่ยังไม่ขึ้น ดูบรรยากาศรอบๆ รอบๆ รอบๆ นะตอนนี้เป็นทุ่งนา ทุ่งนา เป็นทุ่งนา อ่า ทุ่งนายามเช้าๆ บริเวณทุ่งนายามเช้าๆ ทุ่งนายามเช้า มีเสียงจิ้งหรีด มีเสียงนก ร้องด้วย บรรยากาศดีดี เรามาดูแสง ตะเวนกำลังจะขึ้นพี่น้องเอ้ย นกกำลังบินออกหากินอยู่ บางตัวก็เดี่ยว บางตัวก็เป็นคู่ บางตัวก็เป็นฝูง แสงตะวัน โผล่ขึ้นขอบฟ้า บรรยากาศยามเช้าๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ภาพจริงๆ จะสวยกว่านี้เยอะ <laughs> แต่นี่ยังไม่ได้บรรยากาศเท่าไหร่ ในส่วนของวิดีโอ ถ้าเป็นภาพจริงจะสวยกว่านี้เยอะ ได้ครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งนะ บรรยากาศ แต่สภาพจริงๆก็จะสวย สวยขึ้นก็เยอะ แต่บรรยากาศ ดูบรรยากาศรอบๆ ลีดลิงเล่ไล ร้องรับ แสงตะวัน ตะเวนกำลังสิขึ้นแล้ว อีสานพื้นบ้านว่าตะเวนนะนี่ ตะเวนกำลังสิโผล่พ้นขอบไม้แล้ว กำลังขึ้นมาแล้ว อากาศยามเช้าๆบรรยากาศดีดี อากาศเย็นสบายสบาย เหมือนกำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้ว กันยาตุลาพฤศจิกา ไปปลายเดือนกันยา เริ่มจะมีอากาศเย็นๆนิดๆ สัมผัสไอเย็นของอากาศ เราก็สัมผัสไอเย็นของอากาศสบายสบาย ถ้าภาพจริงมันจะสวยกว่านี้นะเนี่ย แต่เข้าในกล้องแล้วมันไม่สวยเลย ไม่ได้เรื่องเลย มันอยู่ที่กล้องเราหรืออยู่ที่วิ <laughs> ระบบวิดีโอเราไม่รู้ รู้สึกว่ามันจะไม่สวยเท่าของจริงนะ ของจริงมันจะได้อรรถรส บรรยากาศของภาพ ดีกว่านี้เยอะเลย ในตัวจริงมันจะสดกว่านี้ใสกว่านี้ เร้าใจกว่านี้เยอะเลย แต่ดูในวิดีโอแล้วมันไม่เร้าใจเท่าไหร่ ถ้าตามราคาแล้วเนาะ กล้องขี้ลายขี้ลายธรรมดาละ สูตรกล้องดีเข้าไปแล้วละ แต่ถ่ายวิดีโอมันต้องได้ตามบรรยากาศ เดี๋ยว ถ้าแสงตะเวนขึ้นขอบฟ้าเมื่อไหร่ พ้น ยอดไม้เมื่อไหร่ เราก็จะหยุดถ่ายวันนั้น อืม ณ บัดนี้ ณ บัดนั้น ตอนนี้รอไปก่อน รอ รอ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ติ๊กตอก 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 ติ๊กติ๊ก ติ๊กตอก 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 ถ้าได้กล้องสวยๆนะ กล้องวิดีโอดีๆนะ โอ้โห ได้บรรยากาศเลย เนี่ยไอ้น้ำข้างในขึ้นดูไม่ ดูตัวจริงชัดเจนมากแต่อยู่ในกล้องไม่ได้เรื่องเลย ในกล้องไปดูไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้ไม่ได้เห็น บรรยากาศที่ดีๆเลย ไอ ไอน้ำจะขึ้น แต่ในกล้องมันจะมองไม่เห็น นะ ถ้ากล้องดีๆน่าจะมองเห็นนะไอน้ำจะสวย ละอองไอน้ำขึ้นมาจากผิวน้ำ ระเหย เป็นไอน้ำขึ้นในบนอากาศแล้วจะจับกลุ่มแล้วก็ตกลงมาใหม่ในปีต่อไป <laughs> ขึ้นมาแล้วมันจะไม่สวย นะครับก็จบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ครับผม